สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับวันนี้หนุ่มน้ำมนต์คนมนาพาเพื่อนๆมาเจอของดีของเด็ดผมบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีความต้องการของตลาดค่อนข้างสูงมากนี่คือเจ้าตัว Toyota Hilux Revo Double Cab Gear Auto และที่สำคัญเป็นรุ่น E Plus ครับ เพื่อนๆครับทุกวันนี้นะครับที่ขายอยู่ตอนนี้จะเป็น E ธรรมดาพอเป็น E Plus ปุ๊บเพื่อนๆครับมาดูในคลิปนะว่าในส่วนที่ผมคัดมา10คันนี้หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับตาเหี่ยวครับเพื่อนๆครับนี่คือมันคล้ายๆกับรุ่น G หรือรุ่นท็อปเลยหรือว่ารุ่น 4 Wheel เลยเพื่อนๆจะได้อะไรบ้างในส่วนของคำว่า E Plus และที่สำคัญเพื่อนๆเห็น นู่นจนถึงสุดนู่นนะครับก็คือมีทั้งหมดอยู่10คันผมคัดมาให้แล้วในส่วนของรุ่นนี้ปี20และที่สำคัญรอราคาหลังสงกรานต์มาแน่นอนดูไว้ครับชอบคันไหนแคปหน้าจอส่งมาให้ผมเลยไปคันแรก2470 2470เพื่อนๆดู เดิมหมดนะครับ เดิมหมดคานเดิม และที่สำคัญรถทุกคัน สวยมาก เป็นสี ขาวมุกนะ ขาวมุก ไฟหน้า projector lens bi-xenon นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นซีนอนเช่นกันเป็น LED ผู้ทิศเป็น LED จัดไป มาดูภายในของเรา E Plus ครับว่าแตกต่างจาก E ยังไงอ่ะมาดูคันนี้ โครงสร้างนี่ผมดูให้หมดแล้วเลือกมาให้แล้วเพื่อน คันนี้กุญแจมา1คัน1ดอกนะ เลขไมล์คันนี้เท่าไหร่อ้าวพระเอกเลย 31,490 ครับเอาไปโลด รอราคา ผมว่า500,000 500,000กลางๆขึ้นไปนะ500,000กลางๆขึ้นไปสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ ไปจากคำว่า E ธรรมดากับ E พัด โดยธรรมชาติแล้ว E นี่ ตรงนี้จะเป็น2ดินธรรมดาไม่ใช่จอ ทัชสกรีนนะครับนี่เป็นจอทัชสกรีนนะเพื่อนนะและที่สำคัญมี เข้าเกียร์ R ครับ มีกล้องมองหลังพร้อมกับตัววัดระยะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนี่แหละ E พัดได้มา และพวงมาลัย multifunction ครับควบคุมเสียงตรงพวงมาลัยบลูทูธรับโทรศัพท์นะครับอยู่ตรงนี้เลย หน้าจอหน้าปัดนะครับจะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลผสมตัวอนาล็อกนะครับสวยงามมากนะก็ตามนี้นะเพื่อนๆนะคำว่า E plus นะ โอ้โห มาแล้วมาแล้ว มา ค่อยๆดูกันไปทีละคันนะเพื่อนนะ ค่อยๆดูกันไปทีละคันคันนี้ไมล์ 31,000 เพื่อนๆเอ๋ย ถ้าไม่เราก็เขาละครับที่จะได้ไปครอบครองเนี่ยความสูงเท่ากับตัว 4 wheel ยกสูงตัว 2.8 เลยนะ 2.8 เกียร์ธรรมดาที่ตอนนี้กำลังมาความสูงเท่ากันนี่ตัว E ครับ เพื่อนๆดูเอา นะครับ นี่ liner สวยทุกคันผมบอกเลยสวยๆแบบนี้แหละนะครับ มาเอาไปใช้งานกันเพื่อนๆนี่กล้องมองหลังของแท้จากโรงงานนะครับ อ่ะมาดูในส่วนของ ยางเนี่ยผมไม่ได้ลง detail นะเพื่อนนะอันนี้เป็นโยโกฮาม่าด้วย เป็น AT All-Terrain นะครับวิ่งเร็วได้ลุยได้คันนี้โอ้โหใครได้ไปคุ้มเลยเนี่ย อ่ะมาดูเอกสารประจำรถ โอ้โหร้อนมากกันเพื่อน ปี 20 ครับลงเล่มแท้นะครับก็รอยอหนึ่งนะ นั่งรถส่วนบุคคล2ตอน นั่ง2ตอนท้ายบรรทุก 2.4 150 ม้าดีเซลลำดับที่1ครับ มาเอาไปใช้งานกันครับเพื่อนรถสวยมากนะครับ เอาละ เซตที่100เนี่ยผมคัดมา10คันแรกอ่ะ คันต่อไป2621โอ้ไฟหน้า daytime running light สวยมากอ่ะ เด้น็อต เดิมเดิม น็อตดำเดิมเดิม บูฮูสิเดิมไปไซแล้ว งามคัก นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูเอา มา ผมต้องแข่งกับแดดร้อนๆเลยวันนี้ เพื่อที่จะเสิร์ฟรถสวยๆไว้ให้เพื่อนๆได้ใช้งานกันกุญแจได้2ชุดครับคันนี้ มาดูในส่วนของเลขไมล์คันนี้ครับ 156,000 กับ27 กิโล ราคารอหลังสงกรานต์เด้อพี่น้องน่าจะวันที่19ครับราคาน่าจะมาแล้ว นะครับ เนี่ยเดิมๆ โครงสร้างผมไม่ค่อยเน้นแล้วนะเพราะว่าผมดูให้แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบคันไหนก็แจ้งผมมาแค่นั้นเอง บอกได้เลยว่าชุดนี้ขายไวแน่นอนเพราะว่า เพื่อนดูยางเหลือๆเลย ก็สี ดำๆเมี่ยงๆไม่มีแดงให้แบบกังวลใจ เนี่ย liner สวยๆสวยงามมาก บอกเลย นะครับดูเอกสาร เมื่อกี้แดดตอนนี้ฝนจะมาแล้วเพื่อน <laughs> โลกมันเปลี่ยนไปโดยเฉพาะ บ้านเราอ่ะปี 20 ครับ 2.4 150 ม้าดีเซลลำดับที่ 1 คนที่กำลังมองหารถมือ 2 สภาพแบบ เกรด A แบบนี้นะครับพอเจอในคลิปผมแล้วช่วยแชร์ช่วยประกาศเพื่อนๆได้เลยว่าเนี่ยหนุ่มน้ำมนต์คมนานี่แหละอยู่ต้นน้ำนะครับก็ขายรถ เกรด A แบบนี้ให้เพื่อนๆได้ไปใช้งานกันอ่ะ2427ครับ2427ครับ นะน็อตเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ โอ้ ไม่มีคำบรรยาย ดูเอาแล้วกันนะครับเนี่ยก็คือรถ แต่ละคันสวยงามแบบนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เพื่อนๆดูกทแล้วก็เลขไมล์แล้วก็ในส่วนของ ความชอบส่วนตัวว่าชอบคันไหนก็แจ้งได้เลยนะครับคันนี้ได้กุญแจมา2ชุดนะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 458 54 กิโลเมตรครับ สวยๆแบบนี้แหละครับเบาะไม่ใช่เบาะหนังนะเพื่อนนะยังเป็นเบาะผ้ากำใยสังเคราะห์ นะครับ แต่หน้าตาด้านนอกเขาได้เหมือนตัวท็อปเลยก็คือเหมือนตัว G เลยนะครับก็คือไฟหน้านะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้แหละหล่อๆเลย เขาเรียกว่าตาเหี่ยวนะ เนี่ยยางสวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนเอ๋ย นี่ liner สวยๆนะครับ แห้งๆที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละครับ นี่ ส่วนรายละเอียดนะครับใครอยากได้คันไหนแจ้งผมมานะครับเพราะว่า ผมได้ถ่ายรูปภาพนิ่งไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ผมมาชี้ให้เห็นว่าแต่ละคันเนี่ยมันสภาพเป็นยังไงนะครับ2568ครับ2568แต่ผมบอกเลยว่าโครงสร้างดีทุกคันนะครับดีทุกคัน ดีทุกคันเลย สีด้านเดิมหมดนะครับ เครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงเลยครับนิ่งๆแห้งๆ เพราะรถพวกนี้เขา service อยู่แล้วนะครับเข้าศูนย์เข้า B-Quik เข้า Cockpit ตามนโยบายของรถเช่าเลยนะครับนี่ คันนี้กุญแจได้มา1ดอกนะเท่าไหร่เท่านั้นนะครับไม่มีเพิ่มนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 60,228เอาสิเอาสิ ทุกคันมีกล้องมองหลังนะครับมีกล้องมองหลังหมดมีตัว วัดระยะให้แต่ไม่มีเซ็นเซอร์เสียงนะ นี่ครับ สวยๆ เพื่อนๆดูเอา อยากได้คันไหนก็ แคปหน้าจอไม่งั้นก็โทรมาได้เลยครับ เพื่อความรวดเร็ว หมายถึงว่าหลังสงกรานต์นะเพื่อนนะวันที่19เป็นต้นไปราคาน่าจะมาแล้วแหละ ยางสวยๆเลยยากูโฮมา ไป ช่วงล่างแห้งๆครับสวยทุกคัน นี่ยังขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพสีอะไรทั้งสิ้นนะครับเพื่อนดูสภาพการใช้งานรถ นะครับเอกสารนี่เป็นปี 20 หมดนะผมไม่ได้เน้นแล้วนะทีนี้นะเพราะว่ามันเป็นปี 20 ทั้งหมดนะครับ นี่ ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมรูปภาพผมถ่ายไว้ให้หมดแล้วทั้ง 10 คันนะ 2604 ชอบคันไหน กากบาทไปเลยคันนั้น ก่อนที่เราจะไม่ทันเขานะ อันนี้ผมขนาดผมไลฟ์อยู่นะครับหรือทำวีโออยู่บางทีก็ไม่ทันเลยสักคันก็มีนะ อันนั้นก็เป็นเรื่องราวของที่นี่แหละครับเพราะว่ามันเป็น ที่ต้องการของตลาดนะครับรถมือสองเป็นอย่างยิ่งนะครับมาใครไม่เชื่อก็ผ่านไปเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นก็คือความจริงเนาะ กุญแจได้มา2ชุดครับคันนี้ดอก กุญแจนะดูเลขไมล์ นั่นเห็นไหมเลขไมล์270,000 270,000กับ818กิโลเห็นไหมเลขไมล์เยอะก็มีเพื่อนนะ เพราะว่ารถเหล่านี้เขาอยู่พื้นที่ต่างกันนะ บางคันก็วิ่งต่างจังหวัดบางคันก็วิ่งในเมืองนะครับ สังเกตง่ายๆเอาไมล์น้อยก็แสดงว่าใช้อยู่แถวกรุงเทพปริมณฑล ประมาณนี้นะครับเนี่ยสวยๆแบบนี้ เนี่ยยางเหลือๆเลยนะครับกู๊ดเยียร์บ้างโยโกฮาม่าบ้างนะครับแล้วแต่คัน E plus E plus นะครับ นี่แหละ แต่ก่อนมีคัน2คันที่แย่งกันซื้อเลยเดี๋ยวนี้จะเข้ามาแล้วเป็น100คันแต่ว่า ไม่ถึง100คันหรอกครับก็ผมจะคัดออกมาทีละประมาณนี้ นะครับ เซตนี้ได้10คันจัดไป แคปหน้าจอมาเลยนะครับรอจังหวะราคามาแล้วก็เราพอซื้อได้ก็จัดไป2420 2420นะครับน็อตไม่มีขยับนะ เนี่ยแก้มเดิมหมดนะครับ น็อตเดิมหมดนะครับ เนี่ย สวยๆ โอ้โหเพื่อน ตอนแรกผมว่าจะกลับหนองบัวแล้วแต่ว่ากลัวไม่ทันฮะก็เลยรีบทำวิดีโอไว้ให้พวกเราก่อนนะครับเผื่อได้เป็นทางเลือกคันนี้แอร์ไม่เย็นนั่นเพื่อนเนี่ย คันนี้มีแต่ไอร้อนไม่เป็นไรจะแก้ไขให้นะถ้าเอาคันนี้นะ แอร์ไม่เย็น 148,000กับ183คันนี้แอร์ไม่เย็นนะแต่ว่าสภาพสวยงามเหมือนกัน ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องเล็กนะครับเนี่ยแก้ไขได้นะครับ อันนี้เราทำให้อยู่แล้วนะครับ จัดไป นี่สีสวย เพื่อนดู liner แทบไม่ได้ใช้งานเลยครับด้านหลัง เนี่ย ยางอะไรบางคันแทบไม่ได้วิ่งเลย นะครับ สวยงาม ตามที่เห็นเลย นะครับ ไปต่อไป2382 2382ย้ำเหมือนเดิมนะซื้อสดไม่มีแวต 7% ผมกะว่าราคาน่าจะประมาณ500,000กลางนะ500,000กลางๆขึ้นไปอ่ะประมาณนี้แหละครับ ดูคานโหยสภาพรถ สวยงามมากกันเพื่อน ภาพที่เห็นก็คือแสดงความเป็นจริงของตัวรถที่มันน่าใช้นั่นเพื่อนนะเนี่ยยางเหลือๆเลย สวยงามมาก E plus ครับโอ้โหคันนี้กุญแจ1ดอกครับ ส่วนมากชุดนี้กุญแจจะมีลูกหนึ่งนะดอกเดียว เลขไมล์ที่ 195,693 กิโลเมตร ดูเอาครับเพื่อน ให้ภาพมัน อธิบายของมันเองแล้วกันนะครับผม ก็พยายามที่จะ หาจุดที่มันเป็นจุดด้อยของแต่ละคันนะ ว่า มันมีจุดไหนที่เป็น เขาเรียกว่าตำหนินะ เนี่ย สวยๆเลย อย่างชุดนี้ผมบอกเลยมีคันเดียวที่แอร์ไม่เย็นนั่นแหละนะครับ นอกนั้นสวยหมด นะครับ โอ้โหเพื่อนๆเอ๋ยอย่าพลาดนะครับแล้วเป็นสีขาวมุกด้วย ในท้องถนนเนี่ยผมบอกเลยว่าตลาดต้องการมากๆนะครับรุ่นนี้ นะครับทำราคาได้สูงลิ่วเลยนะครับ อ่ะคันต่อไปครับเพื่อน2406 2406โอ้โหแค่เห็นหน้าตามันก็อยากจะได้เป็นครอบครองแล้ว ผมชอบไฟหน้าชุดนี้นะครับสวยดีเขาเรียกว่าตาเหี่ยวนะไฟตาเหี่ยว เนี่ย ดูโอ้โห e plus ไม่ได้ว่าจะมีง่ายๆนะครับ ถ้าหาอยู่ กำลังเราพร้อมจัดเลยนะครับ ต่อไปมันจะเป็น rare item แล้วพวกนี้เพราะว่ามันไม่มีแล้วนะครับ อ่ะดูเลขไมล์คันนี้ 147,540 ครับ โอ้โหเพื่อนดูเอาเนี่ยคอนโซลกลาง เบาะไม่มีขาดสักคันนะเพื่อนๆตามที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละครับ สวยงามทุกคัน พอใจคันไหนคันนั้น แล้วก็ราคารอผมน่าจะหลัง 19 เมษายนเป็นต้นไป รอเลยเนี่ยยางเหลือๆเลยเพื่อน พวกนี้ยางเป็นยางรีดน้ำนะ ใช้ความเร็วสูงได้เลย160 170 สบายๆเนี่ย โอ้โห เอาละ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ พยายามหารถแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะครับ ยิ่งโลกมันเปลี่ยนไป อะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลง ฝนก็มาตกหน้าแล้ง เราต้องหารถยกสูงนี่แหละครับเกียร์ออโต้ไม่ต้องไปซื้อรถกงรถเก๋งบางท่านนะถ้ากำลังหารถครอบครัวผมแนะนำเลยเอารถยกสูงเกียร์ออโต้ไปใช้ ลุยน้ำลุยฝนได้เลย2583กำลังเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆนะครับได้รถยกสูงสภาพดีๆไปใช้งานและเป็นเครื่องยนต์ดีเซลอ่ะ ดูแลง่ายด้วยนะครับนี่ ในฐานะคนอยู่กับรถเนาะก็แนะนำกัน เผื่อคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับจะซื้อรถให้ลูกให้หลานหรือใช้เองนะครับก็ ยินดีเลยเนี่ยกลุ่มนี้ นะครับ โอ้โหเนี่ยกุญแจได้มา2ดอกครับคันนี้2ดอกดูเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 44,679 เอาละครับมี 30,000 40,000 แล้วก็มี อะไรนะเมื่อกี้ 60,000 มั้ยเดี๋ยวก็ 90,000 ด้วยนะ เอาดูย้อนเอาแล้วครับเพราะว่า เดี๋ยวผมส่งเป็นรายละเอียดให้ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมแยกเป็น รายละเอียดว่าคันทะเบียนนี้เลขไมล์เท่าไหร่แล้วราคาเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ไม่ต้องห่วง ผม พยายามคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเพื่อนๆนะครับอยู่แล้วอันนี้คือทำด้วยความรักใจชอบของตัวรถนะเอาจริงผมชอบอยู่ในวงการรถนะครับ เนี่ยค่าน้ำค่าเหนื่อยก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับก็ทำไปด้วยใจ นะครับทำจนจะทำไม่ได้ไปแหละอ่ะต่อไป ดู โอ้โห ภายใน นะครับ คันสุดท้ายครับเพื่อนๆ2567คันที่10 2567เดิม เดิมทุกอย่าง นะครับ เนี่ย ให้ภาพเป็น แสดงของความจริงใจออกมาให้เห็นแล้วกันเนาะว่า เวลาผม เนี่ยรีวิวก็คือความจริงของตัวรถเลยไม่ต้องไปเอาภาพนิ่งคุยกันแล้วก็ จ่ายตรงจ่ายตังสรุปแล้วก็คือไม่ตรงปกอะไรเงี้ยไม่เอาครับเนี่ยเอาแบบนี้เลย กุญแจหนึ่งดอกอ่ะมาดูคันนี้คันสุดท้ายเลขไมล์อยู่ที่ 95,557 เอาดีเอาดี สวยๆทั้งนั้นครับเพื่อนๆคันไหนก็ได้ที่เราชอบและตัดสินใจว่าจะ เอา4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้โดยเฉพาะสีขาวมุกซึ่งเป็น ที่ต้องการของตลาดอย่างยิ่งผมบอกเลย นะครับในหลายๆรุ่นในหลายค่ายเนี่ยสู้รุ่นนี้ไม่ได้เลยผมบอกเลย <laughs> เพราะว่า มันคุ้มค่านะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะเอาไปใช้งานกล้องมองลงมองหลัง หน้าจอทัชสกรีนที่ ดูใช้งานเรียบง่ายนะครับอ่ะทั้งหมดนี้มีอยู่ทั้งหมด10คัน เป็นรุ่น 2.4 e plus ตัวยกสูงเกียร์ออโต้ปี 20 ทั้งหมดนี้ 10 คันผมคัดมาให้เพื่อนๆเข้าไปดูหรือดูแล้วชอบ แคปหน้าจอไม่แคปหน้าจอก็จดใส่กระดาษ โทรหาผมหรือทักไลน์มาก็ได้ถ้าไม่กล้าโทรหา ไลน์ ID ก็ขึ้นต้นด้วย083นะครับลงท้ายด้วย5050เป็นเบอร์หลัก ทักเบอร์นั้นมานะครับเดี๋ยว ขอข้อมูลเพิ่มเติมคันนี้หน่อย อันนั้นเดี๋ยวผมส่งให้นะครับก็จะมีทั้ง รูปภาพ ครับ รูปภาพประมาณ10กว่ารูปก็คือชัดเจนแล้วแหละในส่วนของตัวรถแต่ละคัน ทั้ง10คันนี้ผมตั้งใจทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้มีตัวเลือกในการเอารถ ยกสูงเกียร์ออโต้ไปใช้งานที่บ้านเรา ที่ไหนก็ได้นะครับต่างจังหวัด77จังหวัดใครอยู่อำเภอไหนยังไงบริการหมดครับไม่ว่าจะภาคไหนก็ตามโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ